เตอร์ muaythai โอ้เพชรเรไรนี่มีกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมาคุมเข้มติวเข้มที่มุมเอาเบียดเข้าหาเลยนะครับมียาฉีดมาเบื้องต้น สามหมื่น บาทด้วยนะครับให้กับเพชรเรไร
อ้าวยาฉีดมาแล้วครับสองยกนี้ดูถอยยังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับแต่ยกนี้มาเดินทำเลยครับเพชรเรไรครับขยับเข้าหาเจอแข้งขวา เตะซ้ายไปเตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ไม่ชอบทีเดียวครับชอบเบิ้ล
ดูว่าตีหน้านี่เริ่มจะทำงานได้เหมือนกันนะครับเพชรเรไรตอนนี้ขยับมาเป็นมวยซ้ายครับโอ้โห สายเลือดก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้นี่แหละครับนี่แหละครับมาแล้วครับเริ่มขยันขึ้นนะครับยาฉีดมา สามหมื่น บาทนี่โอ้เรี่ยวแรงนี่เพิ่มขึ้นครับ
วางแผนมาเดินยกนี้เลยแหละครับยกที่สามเพชรเรไรครับ อุบไตมาสองยกครับโดนมาคืนด้วยแข้งซ้ายแข้งขวายังไปไม่ถึงครับ แข้งขวาของสายเลือดครับ เบิ้ลไปสองแข้งเพชรเรไรว่ายังไงครับคืนไม่คืนคืนไม่คืนครับโยกหาจังหวะสร้างจังหวะยังออกไม่ได้ออกขวาไปก่อนครับ
ดูว่าสายเลือดนี่ขยับหลอกนะครับไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับออกแต่ละดอกนี่หวังผลเลยแล้วก็ดูแข้งขวาจับแม่นนะครับขยับขยับแล้วก็ออกแข้งขวาเพชรเรไรพยายามจะเปิดเกมตอนนี้เบียดเข้าไปนี่แหละครับพอเดินช้านี่จะโดนแข้งขวาทันทีครับ
ยืนใกล้ๆครับแข้งซ้ายไปครับสายเลือดสายเลือดเออเพชรเรไรซ้ายอีกทีครับ สายเลือดขวาโต้คืนมาติดบังครับ สายกับขวานี่ครับแม่แข้งขวาสายเลือดเตะเจาะยางไปครับ ขยับจะเล็งข้างบนแล้วครับแต่ว่ามันไกลไปครับเจ้าตัวตัดสินใจสับลงล่างครับ แม่แก้สถานการณ์ได้ได้เร็วมากครับสายเลือดอ่ะมาดูเพชรเรไรครับพยายามจะขยับนี่แหละครับคิดช้าทำช้ามัวแต่ยืนจ้องหน้าครับโดนแข้งขวาของสายเลือดไปอีกแล้วครับทางด้านของเพชรเรไร
ดูว่าสายเลือดนี่แข้งขวาจังหวะชิงออกแข้งนี้จะเร็วกว่านะครับ เพชรเรไรถือว่าเป็นงานหนักแล้วนะครับถึงตอนนี้ต้องพยายามเบียดครับ ช้านี่โดนแข้งขวาทันทีโดนอีกแล้วครับโอ้จะเตะซ้ายก็วืดนะครับตอนนี้ต้องมีหมัดมาเสริมดูจับวงในวงในจะยอมหรือเปล่าโอ้โหสายเลือดนี่ก็มีล็อกเอาไว้ด้วยครับ
เนี่ยนอกดูสถานการณ์ไม่ดีครับจังหวะเป็นรองพยายามลองเข้าในเลยหรือเปล่าครับเพชรเรไรครับเกมของเขาครับ
แต่ว่า
ขยับขยับเข้าไปเจอซ้ายหน้าก่อนพี่
แกจะเข้าในแกต้องมีอาวุธนำครับคอยเปิดทางเข้าไปก่อนไปเดินไม่มีอะไรนำเข้าไปนี่ทางด้านของสายเลือดนี่มีแข้งขวารับรออยู่แล้วครับ ต้องดูครับเพชรเรไรต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับ เดินเข้าไปแบบนี้นี่ครับลูกนำแข้งซ้ายครับมันยังเตะไม่เข้าครับเพชรเรไรก็ค่อนข้างอึดอัดแล้วครับ เจ้าตัวก็ยังคงพยายามอยู่ครับก็ต้องชื่นชมสายเลือดครับแม่คุมเกมไว้ได้ดีครับดูครับขยับสับขาเข้าไปอีกแล้วครับ
พอ พอเดินช้านี่ก็จะโดนแข้งขวานะครับขยับเข้าไปโดนเขี่ยล่างบ้างอะไรบ้างนะครับโอ้โหอาวุธมวยนี่ถือว่าจุกจิกใช้ได้นะครับสายเลือด เดี๋ยว
ยกนี้นี่ต้องทำอะไรให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับเอาแล้วครับหมัดมาแล้ว สายเลือดแม่ขยับจะสวนแข้งขวาแต่ว่านี่ครับแม่จังหวะแรกไม่ได้จังหวะสองแข้งซ้ายไปเลยครับ เพชรเรไรไม่สนครับเบียดแข้งขวาไปเอาแล้วครับเริ่มคำเป้าเจอครับ
ยกนี้นี่มีอะไรก็ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับเพชรเรไรเปียดเข้าไปทั้งหมัดทั้งศอกดูครับจับปล้ำในมาโดนโอ้โหสายเลือดนี่มีลูกขวางด้วยครับกันเอาไว้เบียดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพชรเรไรพยายามจะเร่งเกม
เริ่ม
ยกที่สี่แล้วนะครับยกนี้ต้องเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วครับ
เอาครับมีหมัดมาเสริมครับเพชรเรไร ฮุกซ้ายขวาตรงต้องดูครับแม่นไม่แม่นสายเลือดนี่ดูครับรัดกุมครับไม่ประมาทครับดูครับจุกจิกตอดไปเรื่อยครับมีหมัดมีแข้งครับโดยเฉพาะลูกเจาะยางครับเอาเพชรเรไรแหมเหงือหมัดครับสายเลือดเห็น ยังไม่ยอมยังไม่หยุดครับ ยังคงเปิดเกมลุยเข้าไปครับเพชรเรไร ต้องเร็วกว่านี้หรือเปล่าครับแบบนี้มันช้าไปหรือเปล่าบางลี
ดูว่าสายเลือดนี่จะเห็นอาวุธหมดแล้วนะครับเก็บได้หมดนะครับแล้วก็คอยโต้คืนโดยเฉพาะลูกถีบทำลายจังหวะนะครับอาวุธมวยนะจุกจิกแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ตอนนี้ดูว่าเพชรเรไรเองก็พยายามจะเดินเบียดต่อยหมัดเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เข้าจุดโฟกัสยังไม่เข้าเป้าครับ
นี่แหละครับ ต้อง ชมสายเลือดด้วยแหละครับแกเลือกที่จะใช้อาวุธยาวๆครับคอยสกัดคอยติดเบรกทางด้านของเพชรเรไรครับ ขณะเดียวกันครับเพชรเรไรก็ต้องชื่นชมแล้วครับเนี่ยครับอาวุธมวยสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้นี่ต้องบอกว่าเสียเปรียบอยู่มากมายหลายขุมครับแต่ว่ายังพยายามเดินเร่งเกมแต่ว่าจังหวะนี้เหมือนจะช็อตหรือเปล่าสายไฟรั่วหรือเปล่าครับแข้งขวาของสายเลือดนี่ตอดไปเรื่อยตุนไปเรื่อยนี่เพชรเรไรเหมือนจะมีปัญหาครับเลย
เรียกว่าโดนเจาะยางหนักๆเข้าไปทำท่าสะดุ้งทำท่าเจ็บให้เห็นนะครับสายเลือดเองก็พยายามจะเบียดเช็คบินเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ผลีผามนะครับดูนะครับเอาเบียดเข้าไปเพชรเลไลต้องเดินบ้างแล้วตอนนี้ ต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับต้องงัดออกมาเดินเฉยๆนี่ไม่ได้นะครับดูครับโอ้โหจังหวะออกแต่ละดอกแม่นครับ
มา
แล้วก็อาวุธมวยเขาดูจุกจิกด้วยนะครับสายเลือด
เนี่ยครับพยายามจะส่งสัญญาณสงบศึกตั้งแต่ยกนี้แล้วครับสายเลือดแต่ว่าเพชรเรไรยังไม่ยอมครับแม่ดูท่าหมดยกนี้ครับให้น้ำอย่างเดียวไม่พอครับต้องยาแก้ปวดหัวด้วยแล้วครับ ว่าเพชรเรไรนี่ตอนนี้กำลังคิดไม่ตกครับว่าก็จะแก้ยังไงดีครับจะพลิกเกมจะเปลี่ยนสถานการณ์ยังไงได้ครับเพราะว่าสายเลือดครับคุมเกมไว้ได้เกือบหมดแล้วครับตอนนี้
ดูว่ายาฉีดก็มาเยอะนะครับแต่ว่าจังหวะการออกอาวุธเนี่ยขาดขาดเกินเกิน
จบเลยครับ
โอ้โห กรรมการก็ยุติการชกเลยนะครับหันไปชูมือให้ สายเลือดไฟเตอร์ muaythai นะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ